ในตอนที่ผ่านมาได้กล่าวถึงสุภนิมิตหรือนิมิตหมายในทางดีที่ชักนำหลวงปู่เข้าสู่ทางธรรม แต่ในตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลวงปู่ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นเกิดมีใจหันเหออกจากทางธรรม หลวงปู่ได้เขียนไว้ภายใต้ชื่อหัวข้อว่า ความกดดันของกลียุคทำให้ใจหันเหไปได้เหมือนกัน เรื่องราวมีดังนี้ ในระยะนี้บ้านเมืองแถบนี้เกิดขโมยขโจร ลักโคกระบือ มีอันธพาลเต็มไปหมดทั่วบ้านทั่วเมือง แม้แต่เด็กขนาดอายุราวสิบขวบ และผู้หญิงก็หัดเป็นขโมยกัน เจ้าหน้าที่อ่อนแอ ชาวบ้านต้องพึ่งตัวเอง แต่ละบ้านต้องเลี้ยงสุนัขเป็นฝูง กลางคืนต้องผลัดเปลี่ยนอยู่เวรกัน เมื่อโคกระบือถูกขโมยไปเจ้าของตามไปไถ่ถอน มันจะต้องเรียกค่าไถ่เอาอย่างมันมีเอกสิทธิ์เลยทีเดียว ถ้าใครใจเด็ดตามล่าเอาอย่างล่าสัตว์ในป่าแล้ว คนนั้นจะค่อยมีความสุขหน่อย การทำแบบนั้นเจ้าหน้าที่ก็ดูเหมือนจะชอบใจ และสนับสนุนเสียด้วยซ้ำไป นี่คือเหตุการณ์บ้านเมืองถิ่นที่หลวงปู่อยู่ในสมัยนั้น ในเรื่องความรู้สึกขององค์หลวงปู่ที่มีต่อเหตุการณ์มีดังนี้ ตัวเรานิดเดียวก็อยากดังกับเขาบ้าง แต่ไม่ใช่อยากดังเป็นนักเลงทางขี้ขโมย มันอยากดังด้านปราบขี้ขโมย ในใจมันคิดคำนึงอยู่เสมอว่า ทำอย่างไรหนอ เราจึงจะเหนียวจนฆ่าตัวด้วยอาวุธไม่ตาย แล้วจะมาปราบไอ้เจ้าพวกนี้ให้ราบคาบไปจนสิ้นซากเสียที หลวงปู่สนใจจะมีวิชาทำให้ท่านหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพัน เพื่อจะได้มาต่อสู้และปราบพวกโจรผู้ร้ายเหล่านั้น ซึ่งเป็นความตั้งใจที่ดีของท่านที่จะช่วยสังคม ในจังหวะนั้นก็เจอพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่บอกว่าสามารถสอนวิชาเหล่านั้นได้ หลวงปู่บันทึกเรื่องราวว่า ในขณะนั้นมีพระขี้คุยองค์หนึ่ง ท่านคงจะแทงใจเราถูกทีเดียว จึงพูดว่า ออกพรรษาแล้ว ไปกับฉัน ที่บ้านฉันมีสารพัดทุกอย่าง ต้องการตะกรุดเอ่ย ว่านเอ่ย หรือสับเครื่องคงกระพันทุกอย่างของฉันมีพร้อม เราดีใจ พร้อมด้วยชายหนุ่มใหญ่สามคน คือพี่ชายของเราคนหนึ่ง กับเพื่อนๆของเขาอีกสองคน สี่ ทั้งตัวเราซึ่งเป็นเด็กกว่าเขา ออกพรรษาแล้วได้ติดตามท่านไปจนถึงบ้านเดิมของท่าน พอไปถึงแล้ว ตายที่ไหนได้ กลายเป็นพระที่เท็จ หลอกพวกเราไปส่งท่าน ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครนับถือเลย ท่านบวชแล้วสึก บวชแล้วสึกอยู่หลายครั้ง ตอนหลังสุดได้ทราบข่าว สึกออกไปมีเมียแล้วสูบฝิ่น ด้วยกันทั้งผัวทั้งเมีย สองหนุ่มใหญ่ที่ไปด้วย เขาพยายามอ้อนวอน ขอเรียนและขอของดีต่างๆ ท่านก็พูดกลบเกลื่อนไปไปมามา อ้างโน่นอ้างนี่ แก้ตัวพอพ้นพ้นไป เมื่อถามพระที่อยู่วัดนั้นจึงได้ความจริงว่า ท่านไม่มีของวิเศษวิโสอะไรดอก แต่ท่านเป็นคนช่างพูด หลวงปู่เขียนเล่าเรื่องที่โดนพระหลอกต่อไปว่า พวกเราอยู่ด้วยท่านราวสิบวัน จึงได้พากันลาท่านกลับด้วยความผิดหวัง ในขณะที่อยู่ด้วยท่านนั้น ท่านเข้ารบเร้าให้พวกเราหาปลาไหลมาให้ฉันทุกวัน ปลาไหลท่านชอบนัก ปลาอื่นท่านไม่ค่อยชอบ พวกเราเดินทางกลับสามคืนจึงถึงบ้าน โดยเฉพาะตัวเราแล้วรู้สึกละอายแก่ใจมาก เพราะที่ตั้งเจตนาไว้ว่า ออกจากบ้านไปครั้งนี้ จะไปแสวงหาเรียนวิชาคงกระพัน เอาให้เชื่อมั่นได้ในใจว่าเราจะไม่ยอมตายด้วยศาสตราวุธของคนอื่น แล้วจึงจะกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เพื่อนๆเขาพากันพูดสัพพยอกต่างๆนานา ยิ่งละอายเขามาก ก็ดีเหมือนกัน มันเป็นเหตุให้เราหายจากความเชื่องมงาย ในเรื่องเครื่องรางของขลัง ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งบัดนี้ ใครจะมาพูดว่าดีอย่างไรอย่างไร ในใจมันเฉยเอาเสียเลย สมัยเมื่อเป็นสามเณร เพื่อนๆเขาชวนให้ไปเรียน ขนาดเขาจะออกค่ายกครูให้ และรับรองให้ทดลองเอาเลย ใจมันก็ไม่ยอม นับว่าเป็นโชคดีของเราอย่างยิ่ง เราเกิดมาในสกุลที่มีศีลธรรม และได้อบรมอยู่ในวัดกับพระที่นับได้ว่าเป็นพระ เมื่อสิ่งแวดล้อมมันบีบบังคับ จึงทำให้ใจของเราหันเหไปในทางที่เลว แต่สิ่งเลวที่เราต้องการนั้นก็ไม่สมประสงค์ หากสิ่งนั้นเป็นไปตามปรารถนาแล้ว ป่านนี้ตัวของเราก็ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าบุญกรรมนำส่ง หรือบุญวาสนาช่วยรักษาไว้ก็ว่าได้ หลวงปู่เขียนเล่าเหตุการณ์ในตอนนี้ต่อไปว่า การออกจากบ้านไปทางไกลในชีวิตของเรานี้เป็นครั้งแรก ขณะที่เราพากันอยู่บ้านม่วงไข่นั้น กำลังเริ่มข่าวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะระเบิด ใครมาวัดก็พากันเล่าแต่เรื่องสงคราม เราคิดถึงบ้านน้ำตาร่วงทุกวัน บางวันนอนดึกกว่าจะหลับ คิดถึงพ่อแม่มาก เมื่อเรากลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ปฏิบัติพระในวัดเช่นเคย เว้นแต่เราไม่นอนประจำวัด ตอนนี้เราทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกร ติดต่อพระกับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีมาก ชาวบ้านทุกคนก็ดูเหมือนจะชอบใจเรามากขึ้น เพราะใช้เราได้คล่อง ประกอบกับในขณะนั้นเรากำลังแตกเนื้อหนุ่ม เขาทั้งใช้ทั้งสัพยอกไปในตัวด้วย เราเข้าวัดสนิทติดต่อกับพระเณรมาเป็นเวลายาวนานประมาณหกปี แต่ไม่เคยมีพระองค์ไหนจะสอนให้เรารักษาศีลห้า ศีลแปด ที่จริงก็น่าเห็นใจเหมือนกัน เพราะพระสงฆ์ในสมัยนั้นขาดการศึกษาเอามากๆทีเดียว หลวงปู่ได้พบกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อท่านอายุได้สิบสี่ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ซึ่งต่อมาเป็นพระญาณวิสิทธิ์ สมิทธีวีราจารย์ กับพระอาจารย์คำ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ได้เดินรุกขมูลไปถึงบ้านนาสีดาเป็นองค์แรก ทั้งๆที่พระในวัดนั้นก็มีอยู่ แต่ท่านไปขอพักอยู่ด้วย คล้ายๆกับว่าท่านมุ่งจะไปโปรดเรา พร้อมด้วยบิดาเราก็ได้ เมื่อท่านทั้งสองไปถึง เรากับบิดาของเราก็ได้ปฏิบัติท่านด้วยความเคารพและเลื่อมใสเป็นอย่างดียิ่ง เพราะเห็นปฏิปทาของท่านผิดแผกจากพระกรรมฐานคณะอื่น โดยเฉพาะท่านสอนเราในข้อวัดต่างๆ เช่น สอนให้รู้จักของที่ควรประเคนและไม่ควรประเคน ท่านสอนภาวนาบริกรรมพุทโธเป็นอารมณ์ จิตของเรารวมได้เป็นสมาธิ จนไม่อยากพูดกับคนเลย เราได้รับรสชาติแห่งความสงบในกรรมฐานภาวนา เริ่มแรกจากโน่นมาไม่ลืมเลย เมื่อไปเรียนหนังสือเป็นสามเณร อยู่กับหมู่มากๆ เวลากลางคืนอากาศเย็น สงบดี เราทำกรรมฐานของเราอยู่คนเดียว หามีใครรู้ไหม